เพลงให้เรียนฟัง
ว่าเขายังเหลือใหญ่ตัดน้ำใจและทมคมคืน จะเด็ดดอกอื่นอย่าเกิดจะได้ดอกบานในมือคุยข้างยังไม่ทำยังไม่ไปได้
เออเหอะ ฝังยาทวดร้องเพลงเหรอ
ลงเลื่อนน้อยลอยวน
เออ
ตามใจชน
จ้อง ไอ้นี่ก็จ้อง
ห้วยลอยมีทั้งบัวตูมบัวบานเก็บใบไว้การงามตา ก็มาลมพัดมาชื่นใจ
เออ
ดอกบัวเขายังเหลือใหญ่ ตัดน้ำใจและทมคมคืน จะได้ดอกอื่นก็เสียได้ดอกบาน
นี่อ่ะ
เอ้ย
เออ
เออ
เจอเหลนหน้าบานเลย
หนุ่มแล้วเนี่ ย
เออ
เป็นหนุ่มแล้วแหละ
อืม
ข้อมือกูไม่ค่อยดีคนจะลุกมือ
เอ้ยหาชวดหาชวด
เออ เออ
หาชวด
เออไม่ได้ใช่ไหม
ป๊าด
มือทวดมือทวดเหรอ
ลองยืนดกแดกดกแดกยืนยันแข็งแล้ว
เออ ไม่ได้จะรุดมือวะเออเออมันแข็งแรงด้วยเนอะ
เดี๋ยวจะรุดมือไปก่อน
เออ
เออ
มันแข็งแรง
แข็งแรง เออแข็งแรงอ่ะ
สองเดือนแล้วเนี่ยเขาต้องเดือนมันสุกร์เนี่ย
โอ
ตะหม้อ
โอ้มาหายาทวดเหรอเหรออายาทวดให้ตังค์ยังเหรอ
ยายชวนเลย ยายชวนกับไอ้สนั้นนะไม่มี
ฮะ
ยายชวนทำงานไม่ไหวแล้ว
ยาทวดให้เท่าไหร่ยาทวดอ่ะ
เออ
ฮะ
เฮ้ยไอ้ฟุ้นดูไอ้ฟุ้นดูใหญ่
ไอ้เฟิร์นดูโอ้โหชอบใจ
ไม่เคยเห็น
ชอบเออไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเด็กตัวน้อย
อืม
ฮะ
อืม ทวดเหรอ
ดีนะ
อืม
ผมเนี่ยหนา
หนา
ผมหนาดี
อือหือ
มันเป็นหนุ่มแล้วอย่างเงี้ย
อืม
เอ
อือหือ
อยายไม่รู้เลยเป็นหนุ่มแล้วเนี่ยเออ
โอ้โห
ข้อมือกูไม่ดีว่ากูป้อนมาแล้วกูก็รุดมือ
โอ้โห ดูหน้ามันเนี่ย โอ้โห มันเหมือนใครนะยาย ฮะ
มันก็ดูสิ
โอ้โห เหมือนย่าทวดมันนะเนี่ย เหมือนย่าทวดเหรอ
เออ
โอ้โห มองใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ ผมเนี่ย
ทวด
มองใครมองลุงหนึ่งเหรอ
เออผมมันปึกเลย
เออจะยังเอาตังค์ไงมองเนี่ย ฮะ
เออ
จะยังเอาตังค์เหรอมองจ้องเนี่ย โอ้โห
เออ
ไอ้นี่นี่ร้ายเนี่ย
อืม
จ้องใหญ่เลยจะยังเอาสตังค์เนี่ย
เด็ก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 
โอ้โห
เอานี่
เมื่อกี้ย่าทวดให้ไปเท่าไหร่เล่า
ล่วงมาดิมึงไปเนี่ย ล่วงมาดิ
ย่าทวดให้แบงค์อะไร เอ
ยายชวนทำงานไม่ได้ฮะ
อย่าทวดให้แบงค์ยี่สิบหนูเลยเออบอกย่าที่ยี่สิบซื้ออะไรไม่ได้ฮะ
เออ
ซื้ออะไรไม่ได้แล
ชื่นนมชื่นนมชื่นนม
้วยี่สิบป้าใช่ไหมเออเหอะ
ยังใช้แบงค์พัน
มันใช้แบงค์พันเออ
อืม
ให้แบงค์พันหลานไปมั่งสิ
ว้า
วายเสีย
ว้ายฉี่แล้ว
เอ อ
เออ
เออเออนี่
ฉี่เนี่ย
เออ
ลุงให้
เอาสองเดือน
อ้าว
เออ
แล้ว
ลุงให้ตังค์เอาเปล่า
เออ
อืม
เอาเปล่าลูก เอ
เอ้
อเอา
ยยากำกำ
เอาครับ
เอ
กำกำกำ
ครับเร็วเอาได้เปล่า
อ
เอาไปซื้อนมเร็วไปซื้อนม ซื้อนมโอ้โหยาทวดจัดการยาทวดจัดการเลยเชียวโอ้โห เอา เอาในกระเป๋ายาทวดด้วยเนี่ย
โอ้ยไม่ได้แล้ว
โอ้โห เอ
โอ้เอามือเท่มือกำ
อ ได้ตังค์เยอะเลย
เอ
เออ
เออเอา
ย
เออ
เอาเอาเอา
เอา
อืมเอ้
เอา
ได้ตังค์เยอะเลย
ยอะไรนี่อีก
ได้ตังค์เยอะเลยเว้ยมาแบ่งกันมาแบ่งกันเนี่ยได้
กินมั้ง
ลูกไข่แล้วนะ
ฮะ
ลูกไข่
ลูกอีแหนน
เอาเหรอ
เออ
แล้วไอ้แหนนมันลูกไข่แล้ว
อีแหนนก็ลูกอีกอบนะ
เหรอ แล้วพ่อมันชื่ออะไรแล้ว
พ่อแม่ไอ้ออส
ออสมันลูกใครฮะ
เนี่ยร่วงมาหมดแล้ว
เออเออ
เออ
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 เออไม่เคยอืม
อดลูกใคร
เออ
มองเลย
เออ